สวัสดีค่ะ FC สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เป็น วันศุกร์นะคะ แม่ดานึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ พอดีตั้งหม้อข้าวไว้เนาะตั้งหม้อข้าวไว้นะคะ พอดีล้างหน้าแปรงฟันเสร็จข้าวก็สุกพอดีนะคะ นี่ข้าวสวยๆคือนึ่งหวดสุกง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ แล้วก็ นี่เห็นไหม หวดนี้ก็ไม่แพงนะ29 บาทเองนะคะ FC กล่องนะคะ เราก็จะคนคนคนในหวดเลยนะคะ ไม่ต้องเทออกนะคะ เห็นว่าหวดเล็กๆนี่ก็ได้เยอะนะคะนี่ กินกันทั้งครอบครัว และที่สำคัญนึ่งก็สุกไวด้วยนะคะ ข้าวก็นิ่มด้วยนะ ข้าวก็นิ่มด้วยนะคะ ข้าวเราอันเล็กไป กล่องข้าวเรามันเล็กเนาะ โอ้ ได้แล้วนะคะกล่องข้าวน้อยนะคะ แต่แน่นในนะคะ กล่องเล็กนะคะ แต่ว่ากินได้กันทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย นึ่งทีไรนะคะ ก็ไม่เห็นหมดสักทีนะ แม่ดาทำไมถึงนึ่งเยอะอยู่คนเดียวแม่ดาก็นึ่งเผื่อนะคะ เผื่อ บ่าวมืดด้วยเผื่อ เพื่อนๆด้วย แม่ดาชอบนึ่งเผื่อ นั่งรอแม่จ๋าหนูหิวแล้ว อ๋อนั่งรอหิวหิวนั่งรอถาดรอแม่ ตื่นเช้ามานะคะ ก็ต้อง ให้อาหารลูกๆก่อนนะก่อนจะไป ไหนนะคะ ลูกๆตื่นเช้ามาก็แม่จ๋าหนูหิวแล้ว เอาเข้าแถวให้เป็นระเบียบลูก เข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะ กินเลย เข้าแถวลูกนำโชคเข้าแถว นั่งกินให้เป็นระเบียบลูกมีมารยาทนั่งลงนั่งลงจ้านั่งลง เวลากินนะคะให้นั่งรู้เปล่านั่งลง อย่ากิน กะกะอย่ามูมามอย่าให้เลอะ กินแล้วก็กินให้หมดด้วย อย่ากินทิ้งกินขว้างขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณพัฒน์แล้วก็คุณ จริยา ที่เมตตาน้องๆนะคะ ให้ได้กินอิ่มนอนอุ่นนะคะ เวลาเจ็บไข้ก็ได้พาไปหาหมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะคะ มองเห็นทุ่งข้าวสีเขียวนะคะ ยามเช้าเมื่อคืนฝนตกนะคะ บรรยากาศก็ยังครึ้มๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องเห็ดเราสิว่าวันนี้จะออกไหมเอ่ย มาเรามาเปิดดูกันอุ๊บ อุ้ย เห็นอะไรขาวๆ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งอุ้ยเจอเห็ดแล้ว โอ้โหนี่กำลังออกเม็ดเล็กอยู่เลยนะ FC อุ้ยแต่ว่ากิ้งกือก็เยอะนะนี่ อุ้ยกำลังกอดกันอยู่เลยนะเนี่ย กำลังจูจีกันอยู่เลย อิ่มอร่อยกับเห็ดข้อยเลยนะ เจ้ากิ้งกือดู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  กำลังกอดรักกันเลยมาแอบรักกันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงไม่ใช่ปลวก เราก็คิดว่าเห็ด นี่ไง เห็ด จำปา มีอยู่นะคะแต่ดอกเล็กมากเลยนี่ ดูฟางก็เปียกอยู่นะ ออกอยู่นะคะแต่ว่ามันดอกเล็กมากเนาะนี่ อุ้ยตรงนี้ออกเยอะนี่ ลบไป ดอกเล็กนี่นะ ไอ้ทำไมมันดอกเล็กแท้ ทำไมมันดอกไม่ใหญ่ ดอกไม่ใหญ่ไม่โตเลย รอให้มันโดนแดดสักหน่อยนึงเนาะ ฟางมันดำ โอ้โหท้องฟ้าสวยมากค่ะ ท้องฟ้ากำลังจะสว่างนะคะ สวยๆไปแม่ดาก็ถือตะกร้าพา FC ไปหาแนวอยู่แนวกินนะคะเจออะไรก็เอานะคะเจอปูก็เอาปูเจอปลาก็เอาปลาเจอเห็ดก็เก็บเห็ดนะคะหาแนวอยู่แนวกินยามเช้านะคะเราไม่เดินเข้าตลาดนะคะเราเดินเลาะทุ่งนาของเรานะคะจากไหน นี่เราเจอสะอมนะคะเราก็เก็บสะอมนะคะ เจอสะอมก็เก็บสะอม เจอเห็ดก็เก็บเห็ดนะ โอ้โหสะอมก็กำลังแตกยอดงามนะ FC เอ้ย นี่ ยิ่งเก็บก็ยิ่งงามนะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งงามสะอมยามเช้า นี่ โอ้ยมันแก่นะต้องแต่งกิ่งใหม่ละ ให้มันแตกยอดใหม่มันเป็นเครือหมดเลย นี่ไงมันแตกใหม่ แตกใหม่กำลังงาม นี่แหละหอม เฮ้ยอุ้ยน้ำ กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อนะ ชะอมเนี่ย ไม่ว่าจะกินกับส้มตำไม่ว่าจะแกง ทอดใส่ไข่ อร่อยหมด อุ้ยน้ำมันสูงคนเนาะอุ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือมา น้ำกับน้ำเด้อนี่ หยอดงามๆนี่ มาดูบ้านใหม่ แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดโอ้โหสูงมากนะคะ ดูซิว่าเปียกไหมฝนตกเมื่อคืนโอ้ไม่เปียกนะคะ วันนี้ก็ช่างก็จะเทนี่แหละเทเสาเนาะเทเสาก็เสร็จนะคะ เทเสาก็เสร็จไม่เปียกนะคะ แห้งเพราะว่าบ่าวมืดทำให้มันสูงแล้วนะคะโอ้ใครตามมาใครตามมาหาแนวอยู่แนวกินเห็นเดินผ่านมาคิดว่าโอ้สวยมาแต่เช้าเลย
โอ้โห
อะไร
โอ้
เป็นไง
ตั้งสังกะสีแล้วพี่น้องอลูมิเนียมขึ้นไปแล้ว
แอน
อุ้ยไวแท้
วันนี้เราต้อง
นี่นะคะ
อันนี้
โอ้
งามคักเขียวขจีมีปลาด้วยนะคะปลาแอนปลาเยอะมากเลยนะปลาที่แม่ดาเอามาลงมาไว้นะอุ้ยเดี๋ยวจะเอาเขาบอกว่าปลามันกินขี้วัวแห้งนะคะกินอาหารแบบหญ้าแห้งขี้วัวแห้งปลาก็จะโตไวนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูเห็ดกันนะคะเห็ดตรงนู้นนะคะเห็ดตรงนู้นมันเคยออกมาเจอเห็ดอะไร FC โอ้มันอีกแล้วนี่ได้เห็ดปวกมาดอกนึงนะคะเห็ดปวกออกอีกแล้วนะคะ FC แล้วก็มาเจอเห็ดอันนี้โอ้เห็ดอะไรนะนี่เขาเรียกว่าเห็ดขนมปังเราเจอเห็ดขนมปังแล้วนะกินได้นะบ้านแม่ดาเอาไปกินนะไปเอ้าจำปาลองตามแม่เหรอลูกดูจำปาตามแม่มาจำปาว่าปลาก็เวลาได้ยินเสียงเราเดินมานี่อุ้ยมันมานะ FC มันมารอกินอาหารเนาะเอาจำปามาทำไมมาเร็วเราจะเดินมาหาแนวอยู่แนวกินจะได้อะไรได้ชะอมไปแล้วหนึ่งกำมือเจอปูหรือเปล่านะคะพอดีคุยธุระกับแม่นิดนึงนะคะนิดนึงก็คือนิดนานนะคะต้องขออภัยด้วยนี่แม่ปลาแม่ดาเอาปลาลงไว้นะคะสามแปลงนะคะสี่แปลงเนาะนี่สามแปลงสี่แปลงนี่แหละที่แม่ดามาถางวันนั้นนะ FC นี่อุ้ยเสียดายไม่ได้เอาไปให้มันหมดเนาะแม่ดาคิดว่ามันจะไม่กินเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันแก่นะแต่ว่ามันกินดีดีเอาเจอปูแล้วนี่เจอปูแล้วเดี๋ยวเราเก็บปูด้วยว้ายเนาะสองไม้สองมือบัดนี้จักสิเอามือใดเนี่ยผุนปูหนีไปเบิดแล้วพุ่นน่ะโอ้ยเนาะไปไว้แท้สองไม้สองมือฮอดบ่ทันฮอดปูไปแล้วเพื่อสิตั้งขากล้องได้ปูไปแล้วปูหนีไปแล้ววิ่งมาอย่างเร็วแม่ตกใจหมดไปดูข้าวนี่ตรงนี้แม่ดาก็ถางเสร็จแล้วเหลือฝั่งทางด้านล่างเราก็เดินสะดวกสบายข้าวก็งามเห็นไหมถ้าเราถางออกมันก็เดินสบายเดินเลาะทุ่งเลาะท่าหาปูหาปลาเจอไหมเจอเจ้าปูหรือเปล่าอุ้ยบวบกำลังขึ้นนี่เห็นไหมเอาหญ้าออกบวบก็กำลังขึ้นค้างธรรมชาตินะ FC ขึ้นค้างธรรมชาติเลยนะนี่ เห็ดปวกมีออกไหมแถวนี้ ดูสิ น้ำยังซึมยังรั่วอีกไหม ปูเจาะรูหรือเปล่า มีปูไหม อ้าวยังมีรอยปูกัดข้าวอยู่นะ ไหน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 อุ้ยมุดเข้าไปในรูแล้วไปเฮ้ยนกสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูสิไปจนยาวเลยเนาะขอบคุณค่ะโอ้โหนี่เห็ดนะคะ FC เห็ดที่วังปูให้ลูกหลานได้มีอยู่มีกินนะคะโอ้โหเต็มไปหมดเลยว้าวเรากินเห็ดไม่เคยเบื่อนะคะ ไหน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 มีอีกไหมโอ้โหไม่ได้เอาตะกร้าลงมา เรากินเห็ดไม่เคยเบื่อ นี่เราจะเอาไว้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแกงนะคะ เอาไปนึ่ง โอ้โหนี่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 โอ้โหนี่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 เก็บไปเก็บมาก็จะได้พอแกงแล้ว เก็บเห็ดหลังบ้าน ตื่มกันเข้าไป อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแม่ดาจะเก็บไว้แกงใส่ห่อข้าวนะคะ ไปทำบุญนะคะพรุ่งนี้อุ้ยดอกงามแล้วนี่ป้าดดอกตุ่มๆงามๆไหนไหนมันหม่นขึ้นมาบ่ได้เขากองดินไว้สูงโพด กองดินไว้เยอะเกินไปนะมันม่นขึ้นมาไม่ได้นะ FC นะป้าดที่แกงไปเสื้อห่อข้าวหนนะ
โอ้ยเมื่อวานนี้เก็บไว้ป้าไว้ที่เรื่องเมื่อวาน
เห็นอยู่อย่างนั้นแล้วอุ้ยมันเทาแล้วยะเอ้ย
ไปมีไปตลาดน้ำหมดสมแรงไปตลาด
นี่ ไป ไป
ไปซื้อเอาอยู่ตลาดแล้วเพื่อ